ดูจอใหญ่ๆเบิ่มๆไปเลยครับดูกันให้จุใจไปเลยภาพคมชัดมากกับมินิ Projector ที่ผมได้สั่งมาวันนี้เนี่ยนะฮะก็คือรายละเอียดภาพของเขานะครับคมชัดมากเลยนะจะว่าไปแล้วดูไปดูมาเหมือนมีโรงหนังที่บ้านเองเลยครับสำหรับใครที่เป็นสายดูคอนเทนต์ผมแนะนำเลยครับผมดูกันแบบจุใจกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการดูคอนเทนต์ดูฟุตบอลดูได้หมดครับผมและสามารถปรับได้นะอันนี้ผมปรับขึ้นไปดูบนเพดานนะครับนอนดูชิวๆกันเลยทีเดียว Projector ตัวนี้เป็นแบบ smart นะครับสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็สามารถดูแอปต่างๆได้ดูหนังดูอะไรได้หมดครับผมแล้วแต่เราจะเลือกนะสามารถโหลดแอปต่างๆมาได้บอกเลยครับว่าสะดวกมากๆเลยนะดูพวกเน็ตฟง Netflix อะไรได้หมดครับผมดูยูทูบ YouTube ก็ได้นะการเชื่อมต่อจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากครับผมแค่เสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเครื่องแค่นั้นนะครับส่วนถ้าช่วงที่เราเปิดแรกๆเนี่ยเราจะงงและสับสนนะครับว่าทำไมมันไม่ชัดนะครับเราก็แค่ปรับตรงนี้นะครับเราหมุนหมุนหมุนแบบนี้นะครับหมุนไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะคมชัดนะครับเนี่ยนะหลังจากที่คมชัดนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะความห่างจาก Projector กับผนังที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าถึงหก เมตรได้นะครับห่างขนาดนี้ก็ยังมีความคมชัดสูงนะครับดูคอนเทนต์ก็ถือว่าดีครับผมและเรายังสามารถเปิดโหมดสะท้อนภาพหน้าจอส่งไป Projector ได้นะครับไม่ว่าเราจะเล่นอะไรบนมือถือเราสามารถส่งภาพไป Projector ตัวนี้ได้และ Projector ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับไม่ต้องไปซื้อลำโพงเพิ่มนะและขนาดของเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากครับผมขนาดเล็กๆเองส่วนของที่เขามีมาให้ในกล่องหลักๆเลยก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับแล้วก็จะมีคู่มือการใช้งานนะอันนี้เก็บไว้ด้วยนะครับคู่มือการใช้งานซึ่งสำคัญมากๆแล้วก็จะมีรีโมทแล้วก็จะมีสาย power นะครับสำหรับใครที่อยากได้ Projector หรืออยากได้โรงหนังส่วนตัวเอาไว้ดูคอนเทนต์หรือดูฟุตบอลก็ฝาก Projector ตัวนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับและสินค้าตัวนี้ช่างมอสได้ผ่านจัดไปครับ